ยะถายะถาวาปนัสสะกายโยปณิหิโตโหติ ตถาตถานังปชานาติ ตามพุทธวจนะพระบาลีที่มีปรากฏอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรนี้ แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า กายของเธอตั้งมั่นอยู่ โดยอาการใดๆ ก็จงรู้ชัดกายที่ตั้งอยู่โดยอาการนั้นๆ ซึ่งจะอธิบายขยายความให้ฟังสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของรูปศัพท์ ซึ่งไม่เคยอธิบายมาก่อน รูปศัพท์มาคทีภาษาบาลี พุทธวจนะที่ต้องการจะอธิบายให้ฟังนี้ ก็คือคำว่าปณิหิโต ปณิหิโตแปลว่าตั้งมั่น ไม่ใช่เป็นการนั่งโดยธรรมดาธรรมดา หากแต่เป็นการ นั่งที่ตั้งมั่นจริงๆ ไปพ้องกับคำหนึ่งคือคำว่าปณิธาน ปณิหิโตปณิธานเป็นคำที่มาจากรากศัพท์อันเดียวกัน ปณิธานเราก็แปลกันว่าตั้งเอาไว้มั่น คือมีปณิธานที่จะทำอะไรให้สำเร็จ ก็ตั้งปณิธานเอาไว้โดยประการนั้นที่จะทำให้สำเร็จจนได้ นี้เรียกว่าปณิธาน ตั้งปณิธานว่า จะบำเพ็ญบารมีเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปณิธานนั้นก็จะแน่วแน่อย่างนั้นไม่มีการแปรเปลี่ยนเลย คำว่าปณิธาน ก็มาคล้ายกันกับคำว่าปณิหิโตนั่นเอง ซึ่งแปลว่าตั้งมั่น มีคำว่าปณิหิโตไม่พอ ยังมีคำสำทับเข้าไปอีกคือคำว่าโหติ ในทางไวยากรณ์ภาษาบาลีถ้ามีคำว่าโหติ ที่มาจากหูธาตุในความมีในความเป็น เข้ามาเป็นวิกติกตา อยู่ข้างหลังของรูปศัพท์นั้นๆ ในที่นี้ก็คือปณิหิโตและตามมาด้วยคำว่าโหติ ก็เท่ากับเป็นการเน้นย้ำคำว่าปณิหิโตนี้ ให้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นคำว่าปณิหิโตที่แปลว่านั่ง จึงไม่ใช่เป็นการนั่งธรรมดาธรรมดา ต้องเป็นการนั่งที่ตั้งมั่นจริงๆ ปณิหิโตดังที่บอกว่า ไปพ้องกับคำว่าปณิธาน ซึ่งแปลว่าตั้งปณิธานเอาไว้มั่นนั้น ไม่พอก็ยังมีคำว่าโหติเน้นย้ำเข้าไปอีก นี่ก็เป็นข้อปฏิบัติได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อเรามาทำกรรมฐาน กายของเราจะต้อง ตั้งมั่นจริงๆคือที่อาตมานั่งกรรมฐานอยู่ในวันนี้ โดยการเดินจงกรมอยู่1ชั่วโมงกับ15นาที เดินได้ดีจริงๆก็อยู่ในเวลา1ชั่วโมงดังนั้นการนั่งก็ต้องให้สัมพันธ์กัน ก็คือต้องอยู่ในเวลา1ชั่วโมง ใน1ชั่วโมงนั้นอาตมาภาพก็พยายามตั้งกายให้มั่นจริงๆโดยยึดตามพระวจนะพระบาลีนี้ คือประมาณนี้เลย เชิดหน้าขึ้นสักนิดหนึ่ง แล้วก็ตั้งกายให้ตรงจริงๆเลย ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นในเวลา ถึง1ชั่วโมง อาจจะมีบางช่วงที่กายเกิดอาการโอนเอ็นไปมาบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่จะมีการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถเป็นบางครั้งบางครา แต่ว่าเราผู้ที่ปฏิบัติอยู่จะต้องสำเนียกเอาไว้ อยู่เสมอว่ากายจะต้องตั้งมั่นเอาไว้ อุชุงกายังปณิธายะเห็นไหมมันมีคำว่าปณิธายะด้วย ปณิธายะก็คือปณิโตปณิธานั่นเอง ตั้งกายให้ตรง ตั้งมั่นกายให้ตรงดำรงสติเอาไว้มั่น อันนี้คือความเพียรทางกายที่ปรากฏอย่างชัดเจนถ้าเราตั้งกายให้มั่นเอาไว้อย่างนี้ ดังนั้นการที่ใครบางคนมาบอกว่าโยมก็นั่งกรรมฐานได้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยละ แต่ไปดูการนั่งของโยมคนนั้นกลายเป็นว่านั่งห่ออยู่อย่างนี้ นั่งวิ่งต่างหากด้วย อันนี้ไม่น่าอัศจรรย์อะไรเลยที่นั่งไปถึง2ชั่วโมงได้ เพราะว่านั่งอย่างนี้ใครก็นั่งได้นั่งห่อตัวอยู่อย่างเนี้ยเป็นกุ้ง ก็จะเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงได้ไม่มีปัญหาหรอกและโดยเฉพาะการนั่งบนเก้าอี้ นี่หนำซ้ำยังมีเอนพนักพิงเข้าไปด้วย หรือไม่ก็เป็นการ หย่อนกายลงมาอย่างเนี้ย นั่งได้อยู่แล้วเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง ลองนั่งอย่างนี้ดูสิ ให้มีวิริยะทางกายอย่างชัดเจน ตั้งมั่นเอาไว้อย่างเนี้ย จะได้ไหม2ชั่วโมงนั้นน่ะ อาตมาเชื่อว่าไม่ได้นะ การที่จะนั่งตั้งกายตรง เรียกว่าปณิโต อุชุงกายังปณิธายะ ปณิธาน ที่ตั้งกายตรงดำรงสติเอาไว้มั่น ตั้งกายไว้มั่นอย่างนี้ ร่างกายของคนนั้นจะต้องมีความแข็งแรงจริงๆคือถ้าอยู่ในวัยชราสักหน่อยแล้วก็ยากที่จะนั่ง ตั้งกายตรงให้ได้อย่างนี้แต่ถ้าอยู่ในวัยของ คนหนุ่มสาวที่อายุไม่เกิน40ปีเนี่ย ก็จะนั่งตั้งกายตรงได้ดี อาตมาภาพก็อายุย่างเข้า55ปีแต่ว่าก็ยังสามารถนั่งตั้งกายตรงอย่างนี้เอาไว้ได้ดีอยู่ ก็เพราะว่าปฏิบัติมาอย่างนี้โดยตลอด ปฏิบัติมาทำกรรมฐานมาจนเป็นความคุ้นชินแล้ว ที่จะนั่งตั้งกายตรงอยู่อย่างนี้ ครั้นกายเวลาที่มันนั่งแล้วก็หย่อนลงไปอย่างนี้ กายมันจะมีปฏิกิริยาที่ไม่ชอบทันที ที่นั่งแล้วกายหย่อนอย่างนี้ เอาไปมาอาตมาภาพเวลาที่มันหย่อนลงไปอย่างนี้ได้สักพักก็ต้องยืดตัวตั้งกายให้มันตรงเพราะเราฝึกเอาไว้อยู่อย่างนี้ นี้ก็คือข้อปฏิบัติในทางการนั่งกรรมฐาน เมื่อจะนั่งกรรมฐานแล้วต้องสำเนียกเอาไว้ว่า ปณิโตโหติ อุชุงกายังปณิทายะ จะต้องตั้งกายเอาไว้ให้มั่น ตั้งกายเอาไว้ให้ตรง ให้มีวิริยะทางกายประกอบอย่างชัดเจน อย่างนี้ก็จะถือว่าปฏิบัติ สอดคล้องต้องตามพุทธประสงค์ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรที่ว่า ยถายถาวาปนัสสกายโยปณิโตโหติตถาตถานังปชานติ กายของเธอตั้งอยู่โดยการใดๆตั้งมั่นอยู่โดยอาการใดๆก็ให้รู้กายของเธอที่ตั้งมั่นอยู่โดยการนั้น อุชุงกายังปณิทายะ นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรง ตั้งกายให้ตรงก็คือตั้งมั่นกายให้ตรงเอาไว้นั่นเอง วันนี้อาตมาภาพก็ได้ทำกรรมฐานตามที่ ให้คำปฏิญาณเอาไว้ ในช่วงแสดงธรรมอนุโมทนาก่อนจะฉันเพลนั้นว่าจะทำกรรมฐาน เพื่อให้เกิดบุญกุศล เพื่อน้อมกุศลภาวนาไปให้แก่ผู้ที่เป็นทายิกา อุปทายิกาคุณนกริยา ที่ถวายผลิตภัณฑ์น้ำเสริมแอมเวย์มา แล้วก็เมื่อ วานนี้ ศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ก็ได้ถวายเค้กรสกาแฟมาเรียบร้อย แล้วก็วันนี้โยมแจ้ชนิดาปัญญาการจนวงศ์ก็ได้ ให้โบ สั่งอาหารจากร้านจานโอมาถวาย ได้ฉลองศรัทธาทั้ง3เจ้าภาพนี้เรียบร้อยละ ในวันนี้ แอมเวย์ก็เพิ่งจะฉันในตอนเช้าของวันนี้ เค้กก็ฉันใน ตอนเพลของวันนี้ อาหารเพลก็ฉันในเพลของวันนี้เช่นเดียวกัน การทำกรรมฐานในครั้งนี้ที่นั่งตั้งกายตรงปฏิบัติตาม ศาสโนวาทของพระศาสดา ก็เกิดสุขธรรมที่เป็นไปได้โดยดีเกิดครบทั้งกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง ได้มีกุศลภาวนาได้เกิดขึ้นมาแล้ว จึงขอน้อมกุศลภาวนาไปให้แก่ญาติโยมที่เอ่ยนามมานี้ทั้ง3ท่านก็คือ คุณนกริยาสุวรรณสุทธิ ศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ และโยมแจ้ชนาปนการจนวงศ์ บีโบอาอีพร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร้านยูเดิล ให้เป็นผู้มีส่วนแห่งกุศลภาวนาบุญญาภาคีนี้ ให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญสงบร่มเย็น ดุจดังอาตมาภาพที่นั่งกรรมฐานแล้วได้อารมณ์กรรมฐานคือความสงบร่มเย็น นิ่งสงบอยู่ในเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนั้น ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้นและขอให้เจริญด้วยอายุวรรณสุขภราปฏิภาณธนสารคุณสารธรรมสารสมบัติสมรู้ปรารถนาในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมทุกถ้วนประการด้วยเทอญ ขอเจริญพร ไม่ต้องยถาสัพพีเพราะว่ายถาสัพพีในตอน ก่อนที่จะฉันเพลแล้ว